สวัสดีค่ะ Ap Shop หน้าไม้ยิงปลาค่ะ วันนี้จะส่งงานสวยๆในอีก 1 เซตนะคะ ที่ต้องเรียกว่า 1 เซตเนื่องจากว่า มีทั้งที่เป็นชุดบนแล้วก็มีทั้งที่เป็นปืนนะคะ พร้อมยิงแบบนี้นะคะ โดยหน้าไม้ยิงปลาลำนี้นะคะ มีความพิเศษตรงที่ว่าลูกค้านะคะออเดอร์ที่เป็นชุดบนนะคะ ที่สามารถเปลี่ยนสลับกันมาใช้ชุดบน 2 เซตได้นะคะ ในลำเดียว นะคะลำหนึ่งจะเป็นปีกค้างคาวนะคะ ระยะช่วงชักของเขาอยู่ที่ 70 ทิ้งปลาย 45 นะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าลูกค้าอยากจะเปลี่ยนใจนะคะ ก็สามารถที่จะ รึบสลับมาใช้ตัวชุดบนตัวที่เป็นปีก super roller อันนี้เป็นออเดอร์ของลูกค้าเองนะคะ อยากได้คอนเซปต์แบบนี้เลยนะคะ เปลี่ยน มันไหนอยากที่จะใช้มาเป็นระบบ roller นะคะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะ โดยลูกค้าท่านนี้นะคะ ก็เคยสั่งงานที่เป็นงานอลูกลมกระโจมยาวมาแล้วนะคะ1ลำนะคะ ก็ท่านก็เลยอยากได้งานที่เป็นปืนศูนย์ด้วยเช่นกันนะคะ ในลำนี้นะคะก็จะเป็นประดู่ที่มีตาหมาน เยอะมากๆเลยนะคะอันนี้ฝั่งหนึ่ง จะมีอีกฝั่งหนึ่ง ปรืบ หมานแน่ๆค่ะลำนี้นะคะ ก็ในส่วนของไม้นะคะ ลักษณะไม้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าชอบแบบไหนมีตาหมานติดกระพี้เป็นไม้แก่นล้วนนะคะ หรือว่าเป็นแบบแดงหรือว่ายังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะหาให้จัดให้นะคะ โดยลูกค้าก็จะได้เลือกก่อนที่จะทำการขึ้นงานนะคะ ให้กับลูกค้า นี่รางของเขาก็สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในรายละเอียดใกล้ๆเลย ในรางลำนี้เห็นว่าติดลายเสือนะคะ ติดลายเสือ เป็นรางที่ติดลายเสือ โดยตัวรางทั้งสองลำนี้นะคะ ก็เป็น ไม้แผ่นเดียวกันนะคะนำมาขึ้นงานนะคะ อันนี้เราให้ลูกค้าดูแล้วนะคะว่า โอเคท่านชอบในส่วนที่เป็นท้ายตัวนี้เลย แล้วก็รางแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจงานหน้าไม้ยิงปลานะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อสอบถามทักเข้ามาได้นะคะ ในข้อความหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้งานนะคะ หน้าไม้ยิงปลา ทักไว้ในข้อความแชทได้นะคะ เดี๋ยว
It's been 3 days since I've seen you,
ทางช่างนะคะ จะ เข้ามาตอบนะคะ ในส่วนที่
and I just can't forget, girl, gets worse.
เป็น ตอบข้อ สงสัยต่างๆนะคะ
I spend all night trying to feel good,
วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
trying to forget about you. I can't forget about you.
Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know, I just gotta know. Will you be here forever? And if I let you